สวัสดีครับอยู่กับผมสกายสิงห์สำอางถ้าคุณทำรถเดินทางจำชื่อผมไว้ไม่เสียใจแน่นอนโลโก้นี้ครับ นี่ วันนี้มีของดีมาให้ดูของดีแบบ ของดีขอนแก่นไม่ธรรมดาแน่นอนFC หลายคนจะรู้นะครับนี่เลยนะครับเวฟร้อยตาคู่นะเวฟร้อยเอสนะครับ ของสจ Number One เอามาแก้งานวางเครื่องนะครับตอนนี้วางเครื่องมาอยู่ระดับนี้หัวมันตัวหนังสือมันเอียงไปหัวเอียงไปสจบอกว่า ม้าหาย ช่างแก้ให้ผมหน่อยเอาระดับเดิมของ125ตั้งโจทย์มาจัดไปขีดเส้นมาให้ด้วยบอกให้ตัดบังโคลนเท่านี้นะ มาที่นี่ ไม่ต้องตัดครับถ้ายกมาถึงนี่ไม่ให้ตัดบังโคลน มาดูนะครับนี่เครื่องมือเนาะเท่าที่ผมทำไว้ตอนวาง ยูบ็อกไป2คันนะครับก็จะมีตัว ตำแหน่งเครื่องนะครับตำแหน่งหูเครื่อง แล้วก็เป็นตัวจิกนะครับไว้ตัดซ้ายขวา ยังไม่ทำสียังไม่เก็บงานนะครับล่าสุดนะครับสจสั่งมาบอกเอา ตำแหน่งเท่าเดิมจัดไปนะครับ อันนี้ตามมาดูของใหม่ นะครับสจบอกว่า เอาระดับเดิมของ125เลยมาจะได้ไม่หายนะครับเขียนแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่นี่ จิก ยังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวนะมันร้อน โอ้ย เอาข้างใส่หัวมือจับ นี่หนาๆไปเลย6 มิล ไว้จับเครื่องนะครับทำของสจสิทธิ์ก็ทำไว้ให้พวกเราขับกันอ่ะมาดูว่ามันใส่ยังไงใส่เพื่ออะไร ฝั่งนี้นะครับ อ่ะ คร่าวๆนะคร่าวๆนะผมจับระดับ2รูหลังเนี่ยเป็นรูเครื่องนี่นะครับอันนี้เป็นรูสวิงอาร์มเอาไว้ดูระดับน้ำกัน นี่มันอยู่แบบนี้เลย ปั๊บเข้าไปนี่ตรงเป๊ะ ระดับเท่าสวิงอาร์มเดิมทีนี้ระยะ สุดนี่ก็คือระยะเดิมของ125เลยมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวมาจับตัวหนังสือนี่ อยากได้เอียงหรือไม่เอียงจริงๆมันเอาแค่ตัวนี้ก็ เรารู้แล้วแหละว่าระดับมันอยู่เท่าไหร่ ผมทำตัวนี้เพิ่มให้ชัดเจนไปเลยนะครับนี่ตัวหนังสือ Honda แม่ จังครับ โอเค นะครับ อันนี้เป็นวันที่2ของการรับรถนะครับเมื่อวานสจมาประมาณ บ่ายโมงนะ บ่ายโมง นะครับ ก็ ตกเย็นมาก็ทำแบบให้วันต่อมาก็ตัดเนาะเดี๋ยวฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆยังไงก็ถ้าทำรถเดินทางนะครับจำชื่อผมไว้ไม่เสียใจแน่นอนสกายสิงห์สำอางโลโก้นี้สวัสดีครับ